ชมรมแพทย์ชนบทนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้โพสต์ข้อความใน Facebook ว่ามีการนำทีมแพทย์จากหลายโรงพยาบาลร่วมปฏิบัติการคัดกรองเชิงรุกในชุมชนในกรุงเทพมหานครนะครับโดยตั้งเป้าเอาไว้นะครับจะคัดกรองโควิดสามวัน สองหมื่น ถึง สามหมื่น คนนะครับโดยบุคลากรที่จะมาปฏิบัติงานในสามวันเนี่ยนะครับมาจากหกสายนะครับทั้งหมดหกสิบชีวิตจะแบ่งเป็นหกทีมออกรถเดินทางไปหกสายไปยังชุมชนแออัดเป้าหมายที่มีการนัดหมายไว้ก่อนแล้วประกอบด้วย
อืม
ทีมจากนครศรีธรรมราชอันนี้จะเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ทีมจากขอนแก่นทีมจากสงขลาหนึ่งก็คือโรงพยาบาลจะนะทีมจากสงขลาสองคือสงขลามาสองทีม
ค่ะ
นะคือโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถอำเภอนาทวีและบวกด้วยโรงพยาบาลตากใบห้าคือทีมจากกาญจนบุรีโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยหกทีมจากน่านโรงพยาบาลบ่อเกลือนะครับการคัดกรองสวอปหาเชื้อครั้งนี้อย่างน้อยก็เพื่อให้แต่ละคนจัดการตนเองได้เหมาะสมหากมีเชื้อก็เข้าสู่กระบวนการกักตัวที่บ้าน หรือในชุมชนหากไม่พบเชื้อก็จะได้กักตัวเองและลดกิจกรรมต่างๆลงนะครับ